ครับก็ ขอโทษนะครับแฟนฟุตบอลกองเชียร์แฟนคลับน่านแล้วก็ผู้ที่ชมฟุตบอลทุกคนนะ ผมก็ ทำทีมไม่ประสบผลสำเร็จก็ขอรับผิดชอบด้วยตัวเองนะแต่ยังไงผมก็เป็นอดีตของน่านอยู่ คือเป็นนักฟุตบอลของน่านด้วยแล้วก็รู้จักหลายๆคนที่ในน่าน ผมยังแวะเวียนมาที่น่านเหมือนเดิมครับเพราะว่า มีความผูกพันอยู่นะก็ไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าไม่ต่อว่าใครขอบคุณสโมสรขอบคุณทุกคนนะที่ ได้เข้ามาชมมาเชียร์ฟุตบอลผมก็ ถือว่าทำดีที่สุดแล้วไม่มันไม่ประสบผลสำเร็จก็ ขอพิจารณาตัวเองครับผมขอบคุณอีกครั้งครับ